ตอบคำถามเคสฝ้าที่แพ้สารมาจนฝ้าดำ วันนี้มีเคสของลูกค้านะคะ สอบถามเข้ามา ซึ่งเราเองเห็นว่ามีประโยชน์จึงอยากจะมาแบ่งปันกันค่ะ กับเคสนี้บอกว่าแพ้สารมาก่อนหน้านี้ใช้ครีมมีสารมาแบบไม่ทราบว่าเขาใส่สาร พอใช้แรกๆเนี่ยขาวใสดี ใช้แล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลหน้าขาวขึ้น พอหยุดใช้จากหน้าที่ขาวๆกลายเป็นว่าฝ้าดำฝ้าเข้มขึ้น ส่งรูปมาให้ดูนี่คือฝ้ากระจายทั่วใบหน้า คือฝ้าเต็มไปหมดแล้วนะคะ หน้าคล้ำมากๆ สิ่งที่เกิดอีกอย่างหนึ่งคือแสบหน้าด้วย และหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าทำอะไรบ้าง เกียรติจึงถาม เพราะว่าประวัติต่างๆเหล่านี้สำคัญนะคะ ว่ามันส่งผลทำให้ฝ้าของคุณเนี่ยมันดีขึ้นหรือมันแย่ลง หลังจากนั้นเกียรติได้ถามว่าพอทราบแล้วว่าโดนสารทำอะไรบ้าง ได้พักหน้าหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ได้พักหน้าเลย ใช้มาหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าอะไรดี ใครบอกว่าตัวไหนดีนะคะ หยิบมาใช้หมด ซื้อมาใช้หมด และก็ยังทำการขัดการพอกสารพัดวิธีด้วย ถ้าเกิดเคสแบบนี้ก่อนอื่นเกดขออ่าแนะนำกันเลยนะคะ สำหรับเคสแบบนี้ อย่างแรกที่คุณควรทำ ถ้ารู้ว่าผิวติดสารแล้วต้องงดใช้ทุกอย่างค่ะ งดใช้เพื่อพักผิวหน้า เพราะว่าหน้าที่กำลังติดสารมาเนี่ย แน่นอนสารมาทำปฏิกิริยากับใบหน้า ทำให้ผิวเราบางลง มีอาการระคายเคือง มีอาการแสบแดงแสบคัน บางคนมีสิวขึ้นด้วย บางคนมีผื่นขึ้น บางคนเกิดหน้าแดงเลย เห่อแดง สิ่งที่คุณทำได้ อย่าเพิ่งไปรบกวนผิว อย่าเพิ่งไปใช้อะไรเยอะแยะมากมาย ต้องหยุดทุกอย่าง ขั้นแรกเลย งดทุกอย่าง พักผิวพักใบหน้าค่ะ ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่ลูกค้าทำไปขัดไปพอกทำได้หรือไม่ เพราะว่าไปเชื่อว่าการขัดหรือว่าเอาสมุนไพรอะไรต่างๆมาพอกใบหน้า จะลดความคล้ำ จะลดอาการติดสาร จะดีท็อกซ์ หลายคนเชื่อแบบนี้ ซึ่งเราเองเราอยากจะแบ่งปันนะคะว่าไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าผิวที่ติดสารแล้วยิ่งเอาอะไรมาใช้ เราไม่ทราบเลยเราจะแพ้ส่วนผสมนั้นๆหรือไม่ และบางครั้งคุณไม่ทราบด้วยว่าสิ่งที่คุณใช้ไปซ้ำเติมหรือเปล่า เช่น ยกตัวอย่างเลยนะคะ สิ่งที่ฮิตที่สุดท็อปฮิตเลยที่ถามเข้ามาเยอะมาก ก็คือไปใช้ไม่มะขาม ไม่ใช้เท้าก็มะนาว ลองคิดดูนะคะว่าผิวปกติของคนเราเอาใช้เท้ามาถูยังรู้สึกแสบเลย และหน้าที่คุณโดนสารมาโดนเข้าไปปุ๊บแน่นอนมันยิ่งแสบกว่าเดิม อ่า ต่อมามะขามแน่นอนมี เอ เอช เอ กรด เอ เอช เอ คุณกำลังหน้าบางผิวแพ้เลย เอ เอช เอ มันก็ยิ่งกัดใบหน้าสิคะ ก็ยิ่งทำให้แสบ หลังจากนั้นถ้าเกิดไปใช้มะนาวอีก มะนาวก็จะมีกรดธรรมชาติชนิดหนึ่งทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขารู้เลยว่าถ้าเกิดไปสัมผัสกับใบหน้าจะขึ้นเป็นรอยดำ ผื่นดำเลยนะคะ การที่ขึ้นดำๆแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะแค่ใบหน้านะ ถ้าเกิดว่าลองสังเกตดูมะนาวเวลาเราฝานฝานฝานเสร็จปุ๊บแล้วไม่ล้างมือ ไม่ว่าจะบีบน้ำมะนาวเสร็จ หรือว่าทำส้มตำตำยำอะไรต่างๆ แล้วมือเราเนี่ยไม่ได้ล้างมาหยิบมาจับตามใบหน้า และไปโดนแดด อันนี้เลย มีผลทางวิทยาศาสตร์รับรองเลยนะคะว่าถ้าโดนน้ำมะนาวแบบนี้ไม่ได้ล้าง และไปโดนแดดมันดำขึ้นมาเลยค่ะทำให้หน้าเห่อเป็นผื่นดำได้ ดังนั้นมะนาวห้ามพอกหน้านะคะ ไม่ได้ส่งผลทำให้ผิวหน้าเราขาวขึ้น หรือว่าไปกัดลอกฝ้าได้ กับเคสนี้พอเราอธิบายแล้วก็ต้องงดทุกสิ่ง และหันกลับมาใช้สิ่งที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกแล้วก็เริ่มดูแลด้วยการกันแดดที่ถูกวิธีด้วย เพราะผิวที่บางไวต่อแสงคุณต้องกันแดดให้ถูกวิธี ไม่ทาครีมกันแดด แดดโดนปุ๊บก็ดำอีกอย่างเหมือนเดิม หรือว่าทำให้ฝ้ามันคล้ำกลายเป็นฝ้าถาวรได้ ด้วยความปรารถนาดีจากเคที่ค่ะ สำหรับใครที่สนใจชุดดูแลฝ้าถามกันมาเยอะมากๆว่าใช้อะไรที่ปลอดภัยไร้สารแล้วเห็นผล รีวิวลูกค้าเราเป็นลูกค้าจริงทั้งหมดนะคะ ใช้เป็นชุดดูแลฝ้า สามชิ้น สาม ขั้นตอนจากเคที่ค่ะ จากตัวแรกเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากเคที่ตัวนี้บอกเลยลดฝ้าไม่กัดลอก และยังช่วยยกกระชับทำให้ผิวอิ่มน้ำทาครีมทาแป้งติดซึมดีมากๆ ตัวถัดมากันแดดที่บอกว่าจำเป็นอันนี้เป็น Physical Sunscreen ด้วยเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย แนะนำเลยนะคะ และล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากเคที่ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง สนใจทักมาได้เลยค่ะราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่ว